สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TechLifeNow อยู่ผมเตอร์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมากันแบบสั้นๆนะผมเป็นการแนะนำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเนาะเอาไว้ backup ข้อมูลเกี่ยวกับ Line แอปของเรานะผมหรือว่าแอป Line ที่เราจะเอาไว้คุยงานคุยกับเพื่อนอะไรต่างๆนี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นการ backup ที่ไม่ได้ใช้ผ่าน Line เนาะแล้วมันทำอะไรยังไงได้บ้างเนี่ยไปดูกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับผม iTransor for Line นะครับ ตัวไอคอนจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ซึ่งฟีเจอร์ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ย ก็จะมี สี่ หน้าต่างหลักๆ ตรงนี้นะผม หน้าต่างแรกเนี่ยเขาจะเอาไว้ transfer ข้อมูลของ Line ระหว่างเครื่อง Android ไป iOS นะครับผม แล้วก็จากเครื่อง iOS มา Android ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามารถสลับกันได้ว่าเราจะเอาจากเครื่องไหนไปเครื่องไหนเนาะ หรือว่าจะเอาจากฝั่ง iOS มาฝั่ง Android อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผม หน้าต่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างเอาไว้ backup ข้อมูลนะครับผม เพื่อที่จะเก็บไว้ในเครื่องของเราหรือว่าใน Google Drive อะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ที่หน้านี้นะครับผม แล้วก็หน้าที่สามเนี่ยจะเป็นการ restore ข้อมูลนะครับผมก็จะเป็นการที่แบบเออเราเอาข้อมูลกลับมาอะไรต่างๆที่เรา backup ไปแล้วเนี่ยสามารถเอากลับมาได้ที่หน้านี้เลยนะครับผมแล้วก็หน้าต่างที่สี่เนี่ยจะเป็นการอ่านข้อมูลแล้วก็ในการส่งข้อมูลออกไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นการที่ว่าเขาสร้างหน้าต่างนี้ไว้สำหรับการที่ว่าเรา backup เสร็จแล้วก็มาใช้หน้าต่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ในหน้าต่างการ backup เนี่ยเวลาเรากดเข้าไปแล้วนะครับผมพอเราเชื่อมต่อมือถือเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าแรกเขาก็จะบอกว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นเป็นติ๊กถูกแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มากดที่หน้านี้เนาะเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะให้ไฟล์เนี่ยไปอยู่ที่ เรียกว่าหน้าต่างหรือว่าที่ drive ไหนของเราฮาร์ดดิสก์ลูกไหนของเรานะครับผมก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลยเนาะพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถมากดตรง start เลยนะครับผมเขาก็จะถามว่าเออเนี่ยไลน์ของคุณไม่ได้เป็นแบบเวอร์ชันเก่าไปใช่ไหมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็กดโอเคไปนะครับผมทีนี้เขาก็จะทำการเช็คนะครับซึ่ง Line เนี่ยแนะนำว่าจะต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับผมถึงจะสามารถมากดที่หน้านี้ได้เนาะหลังจากนั้นเขาก็จะทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะถามว่าเออ backup เอาไว้ใน Google Drive ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยจะได้เป็นการป้องกันในส่วนของแชทที่ว่าเออจะหล่นหายหรือว่าอาจจะพลาดอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ backup ไว้ที่ Google Drive ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการ install แล้วก็ backup ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะนำข้อมูลมาอยู่ที่หน้าต่างนี้ของเรานะครับผมอีกสองหน้าต่างตรงนี้เลยเนาะเป็นการที่ว่าเออ backup เสร็จแล้วเราเอาไว้ restore แล้วก็เอาไว้ export ข้อมูลไปเครื่องอื่นๆหรือว่าโทรศัพท์เครื่องอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะผมอันนี้ก็เป็นหน้าต่างโปรแกรมโดยรวมๆของตัวโปรแกรม iTransor for Line โดยประมาณนี้นะครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดที่โปรแกรมโปรแกรมนี้สามารถทำได้นะผมก็ลองไปโหลดใช้งานกันดูได้นะผมจะทิ้งไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วก็คอมเมนต์นะผมเป็นลิงก์สามารถกดไปลองดูมาโหลดใช้กันได้นะผมว่าเออคุณใช้แล้วชอบอะไรยังไงไม่ชอบยังไงหรือว่าดูแล้วคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้กันได้นะผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้หวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าสวัสดีครับ